ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดปู่กุดใหญ่เนาะค่ะมาตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจาก ช่องคองพารวยเนาะค่ะแอดก็สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากปู่กุดใหญ่เลยค่ะว่าสิมีแนวทางฝากตอนพี่น้องตัวใดเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
เจริญพ
กราบนมัสการค่ะปู่
รแอดมินทั้งหลาย
ค่ะ
ค่ะ
กุดใหญ่
ค่ะ ปู่กุดใหญ่ เอาโค้งสุดท้ายเลยนะปู่วันนี้มื้อนี้ เน้นย้ำไปเลยนะปู่เนาะสรุปโค้งสุดท้ายเลยนะคะ
สรุปเลยก็ได้ สรุปไปเลย ฝันธงไปเลย
ปู่ฝันดีว่าวันนี้
ฝันดี
ฝันวางไหนปู่บอกให้ฟังกันนะคะ
ค่ะ
ว่าฝันว่าได้ย้วนแล้วล่ะ ได้ยังปรารถนาได้ก็ได้
บอกให้ FC เพิ่นฟังแน่ปู่
คอยลุ่งคอยไหลมาอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
ไม่บรรทัดกัน มันบ่โซฟา โอ้ปรับปรุงนี่ว่าไม่บรรทัด
ค่ะ
มีแบบบรรทัดให้พร้อมมา
FC ไปพิจารณา
ค่ะ
เดี๋ยวจะตีให้ไปเลย สรุปเอาเจ้ากี่คู่เอาเน้นๆได้ถือแน่นอนเลข
ฝันว่าได้อยู่แมันบ่ปู่
โทรศัพท์ของปู่เขาบ่
แต่มันจะซื้อได้บ่ตอนละลูกหลานเอ้ย เดี๋ยวต้องวางสูตรให้ดูก่อน
ค่ะ งวดที่ผ่านมากับเขาบนหลังเนาะปู่
เข้าบนล่างเลย โอเชะสเกดะเลยแหละว่างั้น
ค่ะ
นี่ ตามสูตร ตามสูตร มันก็มาจังสีเนาะสูตรเฮาเนาะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็บ่แม่นว่าสิไปลอกเลียนแบบผู้ใดแหละ
ค่ะ
มันก็มาตามสูตรของเฮาก็เฮ็ดไปตามสูตรของเฮาไปส้นก็เฮ็ดได้แล้วเนาะมันส้นเนาะ
อืมค่ะปู่ ต้นก็บ่เป็นหยังปู่ FC ปัญหาซื้อได้ค่ะคนเก่ง
FC เก่ง
ปัญหาทุกวิถีทางนะปู่
ปัญหาซื้อได้คือเก่าปู่ตรงเลขเพิ่นมักนี่เด้อ
FC หาซื้อเอาเด้อ FC เอ้ย มันส้น
ฝันว่าได้นี่ฝันแบบใดค่ะปู่
เข้าคลองแล้วนะ
โอ้ปู่คือบ่บอกให้ฟังแหน่ปะเทีย
มันจะไปไหนนะ
FC เพิ่นไปทุ่มใส่หนักๆเด้เห็นปู่ฝันดี
อ้าว ธรรมดาลูกเอ้ยมันก็ มีเข้ามีหลุดเป็นของมันไม่มีของไม่เที่ยง
ปู่ว่าเขาของแล้วเด้อพี่น้องปู่ว่าฝันดีแล้วนะคะ
มันก็ธรรมดา
ไปหาซื้อเอาโลดพี่น้อง
ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน
ปู่บ่บอกความฝันให้ฟังแต่ว่าเขาของแล้วได้แล้วว่าซั่นพี่น้อง
นั่น
หาซื้อเอาโลด
เห็นบ่เห็นแต่สูตรนี่นี่
ค่ะ
ค่ะ
เบิ่งเอาแอดมินทั้งหลายเอ้
แต่สูตรกับเขาแล้วเนาะ
ห่วย
ย
ลงซีเก็ตบาน
มีแต่ตัวสวยๆ ตัวงามๆ
ซีเก็ตเมืองเกิงวันสุดท้าย
159ที่มันออก
แม่นค่ะ
ค่ะ ปู่ทำสูตรให้ดูพร้อม
โอ้
แม่น
แม่มันสิเหลือ เนี่ยมันก็มาอยู่จั่งซี้เห็นบ่
ค่ะ
มันเข้ากับเจ้าพ่อเจ้าแม่เขาละบ่นี่
51
มันเข้าเจ้าพ่อเจ้าแม่หมดละบ่ลูกเอ้ย
ค่ะ
เมื่อปู่ว่าเอาดิ ยังว่ามันซื้อยากสูตรปู่นั่นน่ะ มันไปส้นเสี้ยนใหญ่เขาเจ้า
ค่ะ
นั่น มันอั้นหมดละบ่เลข นั่น
39 แล้วปู่มันนี่อั้น 39 51
ก็จังว่าเดียนแหน่แล้วลูกเอ้ย มาสิเนาะ
ค่ะ
มันก็มาอย่างนี้ จะให้ทำยังไงล่ะหนูเอ้ย หลวงตาก็ไม่รู้จะทำยังไงล่ะ เพราะสูตรของเรามันก็มาอย่างนี้ ที่มันถูกมันก็ถูกมาอย่างนี้ คันฟันธงมากก็ว่ามันเข้าเขาเจ้า
ค่ะ
93
ฟันธงมากก็เข้าเขาเจ้า <laughs> ปู่เสียวบ่คือหมู่
บ่เป็นหยังค่ะ เอาฟันธงไปโลดปู่
ฟันธงให้โลดปู่
เข้าตรงกับเลขดังกะซ่าง
มันก็มาจังซี่แหล้วล่ะลูก มันก็มาจังซี่แหล้วเนาะ มันก็มา
นั่น 73 มาแล้ว
มันก็มาอยู่จังซี่เนาะ
93
เนี่ย มันก็มาอยู่จังซี่
73
เนี่ย แต่ตัวนี้ก็บ่แม่นเว้าเนาะ
ค่ะปู่
เห็นบ่ซั่น
ค่ะ
มันก็มาแล้ว มันก็มาตามสูตรมันจังซี่ เนี่ย ตัวนี้เด้ เห็นได้ซั่น
97 นั่นละ
นั่นล่ะปู่
ก็ยังว่ามันสูตรปู่นี่
จ้า
ต้องมาก่อนหมู่โลดก็ยังว่า
ค่ะ
เออ
มาก่อนก็คือเก่าค่ะ คือ
ต้องมาก่อนเพื่อนเลย
ค่ะปู่
เนี่ย
น่ะ 97
เห็นบ่ เอาอีกบ่นี่ บวกเข้าไปอีกบ่นี่
ล่างอีกบ่
ค่ะ
บวกเข้าไปอีก นั่น
ค่ะ
นั่น นั่น
เอาคือ 4884
ก็นี่เด้
ก็มาตรงกันไง
นี่เด้ มันไล่ไปจังซี่เด้บาดนี้
ค่ะ
บ่ได้ไล่ลงจังซี่เด้
ค่ะ
มันไล่ขึ้นไล่ลงเด้
กลับให้พร้อมบ่ 4884
ก็แล้วแต่เธอ
เอาแล้วแม่ปู่เขียนสองตัวเด้หั่น
โอ้ กลับติ เออ กลับก็กลับ
กลับให้เลย
บ่แม่นที่หนู
แสดงว่า
ปู่เขียนสองเที่ยแหม 84 48
แสดงว่าตัวนี้ล่ะ แสดงว่าปู่
ก็พิจารณาเบิ่งเอาตัวเนาะ
จ้ะ
เอาปู่คือกลับก็ว่าตัวเนาะ
ก็อาจสิเน้นตัวนี้อะนะ
ก็อาจจะ อาจจะ ตัว บีคอร์สตัว
ค่ะ
เนี่ย
อาจสิมีเซอร์ไพรส์
เออ อาจจะมีเซอร์ไพรส์แล้ว
อาจสิมีเซอร์ไพรส์นะปู่เนาะ
ไม่แน่
7 มาแล้ว 47
47 40 นี่แหละไป
ค่ะ
51 มันนั่นโพด มันใกล้ 52 โพด
ค่ะ
เนี่ย 51 ใกล้ 52 คนวะ
นั่น
เน้นซะแม่ค่ะ
ว่ายังไงล่ะจ๊ะ เอาไหม พอไหม
พอแล้ว วงเลย
พอเนาะ
ค่ะ วงให้เลยปู่ตัวไหนค่ะ
วงก็ <laughs> มันก็มาได้คู่โต มันมักคู่โตเนาะ
มันมักคู่โตแม่นบ่
เออ เลขหนึ่ง 2 3 6หาง
วงรถปูอันได้มักสุดนะ
เนาะ
คิดว่าสิทุ่มตัวละ200,000นะ
ค่ะ
วงไปเลยนั่นว่าแล้ว
โอ
จวด
วันนี้ 93
้
จวด จวด เอา
ค่ะนั่นเนาะค่ะที่ปู่วง
ไปบอก FC เลยเอา
ค่ะ
ปูสีซื้อตัวละ200,000นั่นนะพี่น้องวงไว้แล้ว
จวดจัดไปเลย
ปู่บอกว่าจวดจาดพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ
จวดจัดแคปหน้าจอเด้อ FC เอ้ย
ในงวดที่ผ่านมานะพี่น้องแตกทั้งบนทั้งล่างนะคะเลขปูนะคะ เป็นเลขนะคะที่น่าติดตามนะคะเพราะว่าสูตรปูนี่เข้าทุกงวดนะพี่น้องหน่อยมากที่สิผิดนะคะเนาะ
สูตรมหัศจรรย์
แต่พี่น้องเอาไปจับคู่เองก็ได้นะคะเลขสี่ทิศของปูนี่นะคะเลขสี่ทิศของปูเอาไปจับเองก็ได้นะคะเทียบมักที่ปูจับให้นะคะจับเองก็ได้นะคะ
สูตรมหัศจรรย์ ไปจับเอาก็ได้ ชอบตัวไหน มีสี่คู่
ค่ะ
บอกเขาเจ้าสี่คู่
เลขสี่ทิศของปูมี93 40 2 6 5 5 1นะคะเอาไปจับใส่กันเองได้เลยนะคะ
เบิ่งเขากับสูตรร่วมนี้
ค่ะ
นี่ตัวนี้ละสูตรปูมันบ่หลายดอกแต่ว่าเลขออกมามันออกมามันนี่
ค่ะ เขาทั้งบนทั้งล่างแล้วเนาะปูขันออกง่ามใดก็ได้
เขารวด เลข มานี่ลักอันนี้ลักมันก็มาอย่างนี้
พี่น้อง
แม่นบ่ แปดไหม เลขหลักปู ใส่3 4ก็ได้
ฟันธงวิ่งให้แล้วนะปูจักโตข้างวันนี้
7 8 ก็ได้ วิ่งบ่
แมน
ค่ะ
วิ่งก็มาตัวนี้เนาะ
วันวันหนึ่งปูฟันให้เก่ามันบ่ งวดวันหนึ่งอ่ะ
เอาวันว่ามันอันนั้นกันนี่เด้มันเข้าได้หมดนี่ล่ะนี่เลขวิ่ง
บ่แม่นงวดที่ผ่านมานี่แหมปูฟันให้เก่าตัวเดียวมันบ่เลขวิ่งอ่ะ
เอ อเก้า
วันนี้เอาเลอัน
เอาให้ผู้คือเจ้ามักแลนมักเมียเนี่ยปูตัวเดียว
เอา เก้ากับห้า
วิ่งเก้ากับห้า
มันจะมาเก้าห้าซะบ่
เนี่ย
<laughs>
ที่มาดูแถมมาเหรอ
ก็
วิ่ง
ค่ะ
แลน
คนในอันหมักเมียเนาะปูเนาะ
วิ่งเลยยาวไปเลยบัดวิ่งเลยบัด
ค่ะ
เลขวิ่งเลขวิ่ง
ตัวหนังสือ
9กับ5นี่ ตัวสำคัญ
ค่ะ
มูมากว่าเฉพาะ
ตัวใดปู่
เก้าห้าปูมัก
นั่นตัวนั้น
แบบอันนี้ละซุ่มนี้ละ
ค่ะ
เรามาก ไปสั่นละ
<laughs> ค่ะ
อ้าว FC
แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
แคปหน้าจออันนี้เป็นหลักที่ซื้อดอกนี่เป็นเลขตั้งหลัก
ค่ะ
ตั้งหลักตั้งหลัก มี3มี4มี7มี8เลขตั้งหลัก เป็นยังไงจ๊ะ ชอบไหมเลขเก้าได้นี่เด้อ
ค่ะ
มันเลขอันนั้นนี่หัวมันใหญ่
ที่ว่าเลขศูนย์เพิ่นว่าได้เนาะปู่
หัวมันใหญ่
ค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อพี่น้อง
40
ค่ะ
เป็นยังไงล่ะบัด
มักอยู่ปู่
มักอยู่ค่ะปู่
มักกับมันสิหาได้อยู่บ่นี่ลอตเตอรี่เฮามีบ่
บ่คือดอก
บ่คือดอกปู่
มันเบิดแล้ว
เห็นเขาแนบไว้แนบไว้
93 97 93 97หมดแล้ว47ก็หมดแล้วค่ะ
จะทำชะไหนล่ะบัดนี้
<laughs>
จะทำชะไหนล่ะ
ทำชะไหนล่ะบัดนี้ได้แต่มองเห็นตัวบัด
ค่ะได้แต่มองเนี่ยล่ะปู่
มันบ่ทันเจ้ามือใหญ่กับบ่เจ้ใหญ่เขาแล้ว
ค่ะแล้วก็ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ ที่ฝากตอนแนวทางให้ FC เพิ่นนะคะเนาะ
สาธุค่ะ
เฮงๆปังๆรวยๆเด้อวันที่ 1 กุมภาพันธ์
ค่ะ
ขอให้โชคดี FC ทั้งหลายแอดมินทั้งหลายก็ได้
ค่ะ
ป้อนข้อมูลไปให้ FC ให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มัน
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ากับข้าวกับน้ำ
ค่ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
ได้มาทำบุญเนาะปู่นะ ได้มาทำบุญนะ
ทำบุญด้วย
ค่ะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะปู่สาธุ
มันบ่ได้เงินล้านเงินน่ะนะ
ค่ะนี่ก็ FC ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ปู่กุดใหญ่ก็ให้แนวทางแล้วเนาะค่ะหลังจากงวดที่แล้วนี่แตกบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง FC งวดนี้ปู่ก็ได้ให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องวงให้แล้วเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านก็แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะแต่ที่แน่ๆนี่งวดที่แล้วนี่เข้าบนเข้าล่างเลยเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะเพื่อจะให้พี่น้องมีโชคมีชัยกับ ปู่กุดใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านก็เอาไปพิจารณาเบิ่งมักกะจัดคัดกะผ่านนะคะหวยมันก็มีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องแอดก็เป็นผู้หาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะปู่กุดใหญ่ก็มีแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยส่วนหนึ่งกับครอบครัวเนาะค่ะส่วนหนึ่งก็ทำบุญเด้อพี่น้องค่ะ ปู่บอกว่าจวดจาดเลยค่ะงวดนี้เนาะค่ะปู่กุดใหญ่บอกว่าจวดจาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ จับเสี่ยงลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบเด้อค่ะพี่น้อง FC ค่ะก็สำหรับแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยเนาะค่ะร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันเนาะค่ะทุก วันที่ 1นี่วันที่ 1 กุมภาพันธ์นี่ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยเนาะค่ะร่ำๆรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะถูกลอตเตอรี่เนาะค่ะก็ก่อนนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะแอดก็คลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ